เดี๋ยววันนี้เราจะ กลับบ้านที่ฉะเชิงเทรานะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เอ่อ ผมไปกลับฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับว่าผมจะเติมน้ำมันเท่าไหร่นะระยะทางประมาณร้อยนิดๆนะฮะ ร้อยกว่าโลนะครับผม โอเคครับก็สวัสดีครับกับพวกช่อง T&T Rider นะครับผมวันนี้เราก็ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะเราเพิ่งเติมน้ำมันเต็มถังนะครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะ กลับบ้านที่ฉะเชิงเทรานะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า เอ่อ ผมไปกลับฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับว่าผมจะเติมน้ำมันเท่าไหร่นะระยะทางประมาณร้อยนิดๆนะฮะ ร้อยกว่าโลนะครับผม รวมไปกลับนะเดี๋ยวจะเอา มาเฉลี่ยค่าน้ำมันให้ดูกันนะครับ ไป ลอยนิดหน่อยลอยนิดหน่อย <laughs> ฮะ กลับบ้านเราก็ ฉะเชิงเทรานะครับผม วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะว่าผมออกเช้าหน่อย <laughs> ไม่เช้าหรอกมันก็สายแล้วแหละเก้าโมงแล้ว ก็ส่วนใหญ่นะเวลาผมกลับบ้านทีผมก็จะยืนถือยืนพื้นประมาณร้อยยี่ แล้วผมถ้าทางโล่งจริงๆก็อาจจะมีเล่นบ้างประมาณร้อยห้าร้อยหกอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็จะมา เฉลี่ยค่าน้ำมันให้ดูนะว่า มันจะเท่าไหร่นะหลายๆคนถามมาจังเลยว่าพี่ S พันมันกินน้ำมันไหมมันกินขนาดไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมาเฉลี่ยให้ดูเลย นะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับผม ในช่วงนี้ตอนนี้น้ำมันก็สามสิบกว่าบาทนะ ถ่ายเดี๋ยวคลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่สองนะฮะ สองพฤษภานะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ยเวลาผมขับทีก็ร้อยห้า ร้อยสี่ร้อยห้า อาจจะมีเล่นบ้างบางทีไปถึงร้อยเจ็ดก็มี แล้วแต่จังหวะนะฮะ ถ้าโล่งจริงผมถึงซัดนะ โอ้รถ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  เบาเบาเบาได้เบา โอ้โหควันดำเริ่มเลย <laughs> ที่ผมเกิดอุบัติเหตุนะ ย้อนไปหลายเดือนแล้วแปดแปดเก้าเดือนแล้วมั้งนะฮะ เบาได้เบาให้ยูเทิร์น ผมก็ไม่ได้เอาพี่หลามกลับแปดริ้วนานแล้วนะก็เลยว่าอ้าววันนี้เอากลับแปดริ้วดีกว่า ไอ้โล่งแล้วไอ้ โอ้โหมืด เฮ้ย มันติดติดมีด่านหรือเปล่าวะ <laughs> อ๋อยูเทิร์นยูเทิร์น เบาเบาเบา แป๊บเดียวผมถึงหนองจอกแล้ว <laughs> ไวมากเอสพันน่ะ เวลาขับปกตินะ โอ้โหกว่าจะถึงแบบเนี่ย นานมาก <laughs> แต่นี่แบบเนี่ยถึงละ โรงเรียนสิริวังนะโรงเรียนโปรผมเองอะ ไป น่ากลัวเว้ย รอบกลับรอบนี้กินน้ำมันแน่นอนนะฮะ <laughs> ไม่ต้องสืบเลย มีสองร้อยบวกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยกินน้ำมันแน่นอน โอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ก็ <laughs> ลืมกดอัดถ่ายนะฮะ โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ จุดประสงค์หลักของเราก็คือ จะมา ดูวัดอัตราการกินน้ำมันให้ดูนะฮะ <laughs> เอ้ย ลืมเฉยเลย ขับ ขับเพลิน ขับเพลินจัดลืม ต้องขอไปด้วยฮะ ธรรมชาติจัดเลย มีรถไหม ไม่มี นะ ใครโทรตามมาแม่แน่เลย โอเคฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยแล้วกัน เอ้ย ขากลับเลยแล้วกันฮะ
One eternity later.
โอเคครับ ต่อเรากำลังออกจากบ้านนะครับผม โอ้ย ฝนก็ตกอีก เริ่มลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเรารีบกลับกรุงเทพดีกว่าฮะ ก่อนที่มันจะตกแรงกว่านี้ เหมือนแข่งกับฝนเลยอะ ไป รีบรีบ ทำเวลาฮะ ฮะ บ้านธรรมชาติจัดเลยนะฮะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย กลัวฝนตก <laughs> กลัวที่สุดเลยฝนตกเนี่ย กางเกงก็ตึงด้วยนะกางเกงยีน เฮ้ยเม็ดใหญ่ว่ะ เอาแล้ว เละ เละฮะบอกเลย โอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปล้างแล้วกัน อ๋อฝนตก อะไรเนี่ยฝนตกแดดออก มาฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไปเจอกันเส้นสุวินทวงศ์เลยแล้วกัน วันนี้ทำใจแล้วเปียกนะฮะยังไงก็ต้องล้างรถ <laughs> ไปฮะ โอ้โห ออกมานิดเดียวหยุดแล้ว
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้ แล้วรถดูสภาพรถฝนตก <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยดูเด็กตกแค่นั้น โอ้โห แล้วรถเราก็เลอะแล้วอ่ะประเด็นอ่ะ โอ้อะไรครับเนี่ย อยากจะร้องไห้ โอ้ย โอ้โหดูดิแห้งสนิท โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันได้ <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย ล้างก็ได้ ไป เอ้ยตอนนี้เราก็ ถึงแยกสตาร์ไลท์แล้ว นะเราก็ เสียใจอยู่นะ โอ้โหออกมานิดเดียวฝนตกแล้วมาอยู่ตรงนี้ดิ โอ้โหรถเลอะเลยอ่ะ แล้วดูกรุงเทพดิสว่างแจ๋เลย เสียดายมากเสียใจด้วย <laughs> กลับไปต้องพาพี่หลามอาบน้ำอีกแล้ว ช่วยจริงๆฝนตกตอนนี้ เฮ้ยไป ลุยต่อเรา ไปทำเวลาหน่อยฮะ โอ้ย เสียใจที่ต้องได้พาพี่หลามอาบน้ำ <laughs> ไม่น่าเลย น่าจะรอให้แบบ ให้มันตกสักหน่อยแล้วค่อยกลับให้มันแห้งก่อนอะไรเงี้ย ไม่น่ารีบเลย นะเดี๋ยว เปิดวาร์ปไปที่ปั๊มบางจากเลยแล้วกันนะครับว่า จะให้ดูนะว่าเอ่อ ค่าน้ำมันไปกลับนะ มันจะเท่าไหร่เพราะว่าก่อนที่ผมจะขับกลับบ้านเนี่ยผมเติมน้ำมันเต็มถังที่ปั๊มเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไปกลับเนี่ยระยะทางประมาณร้อยกว่าโลเนี่ยมันจะกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมก็มี ซัดบ้างพูดตรงๆก็มีสองร้อยบวกด้วยนะครับบางช่วงนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันจะกินเท่าไหร่นะไป อ่ะตอนนี้เราก็ถึงกรุงเทพแล้วฮะ เราก็ถึงปั๊มบางจากแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันดูนะว่า เราใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่กี่ลิตร เต็มถังไปกลับเนี่ย จะเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวไปคำนวณดูนะฮะ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน ไป เดี๋ยวเอาเอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกได้ได้ ได้อ่ะได้อีกได้อีก เบาๆเบาๆ น่าจะสองร้อยหกได้ สองร้อยหกสองร้อยหก เดี๋ยวสแกนจ่ายครับ นะครับก็ เติมกลับไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปคำนวณดูว่ามันตกเท่าไหร่กิโลกี่กิโลลิตรเอ้ยเออนะถูกแล้ว นะครับก็ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบบาทนะครับใช้ไปเจ็ดลิตรไปกลับเจ็ดลิตรระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเปิดดูสิแป๊บนึง นะ เอาเรียวๆเลยวันนี้ เอ้ย วิ่งไปทั้งหมดกี่กิโล ครับผม วิ่งไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโล หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลนะครับ ไป ก็เดี๋ยวคำนวณให้ดูเลยแล้วกัน
โอเคครับ ก็ระยะทางทั้งหมดที่วิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะ ใช้น้ำมันไป เจ็ดจุดสองแปด ลิตรนะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หาร เจ็ดจุดสองแปด เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง สิบ สิบเจ็ด กิโลต่อลิตรอะนะครับ แล้วก็ได้ หรือ อ่า ประมาณ สอง บาทนะ กิโลละ สอง บาทนะครับ มีซัดบ้าง สองร้อย กว่าก็ถือว่าประหยัดนะ เอส พัน สุดยอดเลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกด Like กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T N T Rider เราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับแห่
Innocence, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.